สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mocha Channel ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำนะครับว่าลง Platinum Field เนี่ยเราได้อะไรแล้วลงยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การจะลง Platinum Field นะครับต้องใช้บัตรนะครับ บัตร Platinum Field เนี่ยได้มาจากการที่เราไป life skill ที่ไหนก็ได้นะครับ ไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเราได้บัตรมานะครับ เราก็จะสามารถลง Platinum Field ได้นะครับ Platinum Field เนี่ยมี สอง อย่างให้เลือกนะครับ Platinum Field นะครับหลักๆเนี่ยเราจะลงแค่ map บนเท่านั้นนะครับ เราจะลงเพื่อที่เก็บสมุนไพรเอาไปทำยานะครับ เพราะว่าสมุนไพรเนี่ยหาลำบากที่สุดใช้ map ล่างเพื่อล่าสัตว์นะครับ แต่ว่าผมว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้มอยู่ดีนะครับ เราวิ่งเก็บสมุนไพรเนี่ยเราได้ประโยชน์น่าจะมากที่สุดนะครับ เก็บครั้งหนึ่งเนี่ยได้ยาขวดใหญ่มหาศาลนะถ้าไปสร้างขวดกลางขวดเล็กเนี่ยก็คือมีกินมีใช้เลยนะครับ ตัวอย่างมียา มีกินมีใช้มากนะครับ มีระเบิดใช้ มีฟีโรโมนอะไรใช้แบบเต็มไปหมดนะฮะ คือไม่ต้องซื้อเลยนะฮะ ถ้าเราวิ่งเก็บ Platinum Field เป็น นอกจากบัตรนะครับ จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ คือเราจะต้องมี skill เก็บสมุนไพรนะครับ เวล สามสิบ ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยไปฟาร์มให้เวล สามสิบ ก่อน เก็บบัตรไว้ก็ได้นะครับ บัตรเนี่ยไม่บูดไม่เสียนะ เอาไว้ใช้ที่หลังก็ได้ แล้วก็สองนะครับ ขุดแร่เวล สามสิบ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ควรจะ สามสิบ เหมือนกัน เพราะว่าเราจะต้องใช้ในการระเบิดทางนะครับ สาม นะครับ ตัวละครที่เป็นสาย AGI นะครับ หรือว่ามี Movement Speed เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปนะครับ มันจะทำให้เราวิ่งเก็บผักเนี่ยได้เร็วขึ้น แล้วก็สี่นะครับ ก็คืออุปกรณ์เก็บผักทั้งหลายเตรียมเตรียมไว้ด้วยนะครับ Platinum Field นะครับ พอเข้ามาเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ Platinum Field เนี่ยจะมีต้นไม้พิเศษนะครับ หิน แล้วก็หญ้าพิเศษนะครับ ที่จะ drop ของพิเศษ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราไป drop มาเนี่ย แล้วเราเอามาวางที่วงส้มๆเนี่ยครับ เราจะได้ buff สักอย่างพิเศษตรงเมนูนี้นะครับ เวลาที่เรา drop ของมาเนี่ยนะฮะ เราจะเดินช้านะครับ เราต้องกดตัว E ให้เราเดินเร็วขึ้นนะครับ เพื่อมาจะได้มาวางที่วงนี้นะครับ buff เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ทางซ้ายเนี่ยครับจะเป็นเมนูว่า buff เนี่ยมีอะไรบ้าง อันแรกนะครับ อันแรกนะครับ คือถ้าเราเอาของมาวางเนี่ย เราจะได้ movement speed เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้เก็บของเร็วขึ้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ buff ที่สองนะครับ จะทำให้เครื่องมือเราเนี่ยมีความทนทานมากขึ้นนะครับ ก็คือขุดแล้วความทนทานลดน้อยลงนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้นะครับหนึ่ง buff ที่หนึ่งกับ buff ที่สองเนี่ยเราต้องรีบหาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ คือเราต้องวิ่งตรงไปเพื่อหา buff สอง buff นี้เลยนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ เราจะต้องเอาของเนี่ยมาวางสองชิ้นนะครับ เพื่อที่จะ reset ของทุกอย่างที่เราเก็บไปนะครับ เราก็เปิดถ้ำถ้ำนะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยครับมันจะปิดอยู่ ข้างในเนี่ยครับจะเป็นของเออจะเป็นหินกับหญ้าที่เลเวลสูงๆนะครับ ซึ่งอันนี้จะทำให้เราเก็บของเนี่ยได้เยอะมาก การของการเก็บนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยเราจะต้องวิ่งเก็บของพิเศษเนี่ยสองชิ้นมาวางเพื่อปลดล็อก buff ก่อนนะครับ แล้วสองเราวิ่งเก็บหญ้าทั่วทั้ง map รอบแรกนะครับสามเราเอาของมา reset แล้วก็เปิดถ้ำนะครับสี่ก็คือเราวิ่งเก็บหญ้ารอบที่สองเราก็วิ่งเข้าถ้ำเพื่อเก็บหญ้าในถ้ำอีกรอบนะครับห้านะครับถ้าเวลาเหลือให้เราวิ่งออกจากถ้ำมาเก็บหญ้าที่เหลือใน map นะครับจนกว่าเวลาจะหมด หรือถ้ามันเหลือเวลาน้อยๆเนี่ยเราก็ขุดหินในถ้ำแทนอันนี้ก็ได้นะถ้าขาดหิน หลังจากนี้จะเป็นคลิปที่ผมอัดแล้วก็ผมจะพากไปด้วยนะครับ การวิ่งครั้งนี้ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวผมเลยเอามาเป็นตัวอย่าง แนะนำให้ดูให้จบนะครับ จะได้รู้ว่ามันมีอะไรต้องตัดสินใจบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เวลาเข้ามาเนี่ยเราต้องกด map ขึ้นมาดูนะครับ เราก็ค้นหาว่าของพิเศษเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง เราจะได้รู้ว่าเราต้องวิ่งไปตรงไหนนะครับ เวลาที่เราไปเก็บของพิเศษเนี่ยมันจะสุ่ม drop นะฮะคือมีโอกาสไม่ drop เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามจำให้ได้มากที่สุดว่ามันอยู่ตรงไหน แนะนำว่าให้หาแค่หินกับหญ้านะครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันใช้เวลาตัดนานมันจะเสียเวลาเรามากกว่า ทางแยกด้านซ้ายนี่ผมลองวิ่งหลายครั้งแล้วข้างในมันมีแค่สองอันเอง ผมว่ามันวิ่งไกลไปหน่อยก็เลยผมเลยเลือกวิ่งไป ของพิเศษอันแรกนะครับ มีโอกาสสุ่ม drop แล้วก็ไม่ drop ตรงนี้เจอต้นไม้พิเศษพอดีนะครับ ก็เลยแวะตัดซะเลย ของพิเศษ drop พอดีนะครับ เราก็ถือเอาไปวางที่ฐาน เพื่อที่จะเอา buff ของพิเศษนี้ผมเคยโดนมอนตีหลาย ๆ ทีแล้วมันหายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าโดนมอนตีจะน่าจะดีกว่าเดินหลบมอนเอา เราเอาของไปวางนะครับ เราก็จะได้ buff แรกแล้วเราก็รีบวิ่งไปหา buff ที่สองต่อ ส่วนตัวผมชอบเก็บสาม buff ก่อนนะครับ ก่อนที่จะวิ่งเก็บ เพราะว่า buff สุดท้ายเนี่ยเรามาวางทีเดียวเราจะได้ไม่ต้องวุ่นไปหาอีกรอบนะครับ บริเวณที่ไกลที่สุดที่ผมจะวิ่งนะครับ ก็คือเส้นแดงๆที่ผมขีดให้ดูในรูปนะครับ ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยผมว่ามันไกลเกินไปแล้วมันจะกินเวลาเก็บผักของเราหลังจากได้สาม buff ผมก็เริ่มวิ่งเก็บรอบแรกนะครับ ส่วนนี้ลงแค่นิดเดียวพอนะครับ แค่ให้เก็บเราได้คุ้ม ไม่ต้องย้อนลงไปเยอะ ตรงนี้ถ้าใครมีขุดแร่เลเวลสามสิบนะครับ จะมี skill ระเบิดให้เราระเบิดทางเราก็จะได้วิ่งไปได้เลย ส่วนคนที่ไม่มีเนี่ย เราสามารถขุดทะลุเข้าไปได้ แต่ว่ามันจะเสียเวลาครับ จากตรงนี้นะครับ เราก็วิ่งเก็บส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอวิ่งครบรอบเราก็เอาของพิเศษเนี่ยไปวางอีกครั้งเพื่อให้รีเซ็ต พอเราวางครบแล้วนะครับ ถ้ำก็จะเปิดแล้วก็รีเซ็ตของที่เก็บไปนะครับ การวิ่งรอบที่สองเนี่ยจะต่างจากเดิมนะฮะ เส้นทางเนี่ยในรูปที่โชว์อยู่บนจอนะครับ ก่อนวิ่งเข้าถ้ำระวัง buff Golden Finger หมดด้วยนะฮะ ถ้าเวลาเหลือน้อยนะครับ หลังจากเก็บหญ้าเสร็จเราก็ขุดหินไปได้เลยนะฮะ ส่วนถ้าใครเวลาเหลือเยอะให้วนออกนะครับ จะบนก็ได้จะล่างก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะออกทางบนนะครับ เพราะว่ามันไปอยู่ที่เกาะที่สามารถที่มันไปยากๆ ตรงจุดนี้ต้องระวังด้วยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าแพไม่ได้อยู่ตลอดเวลา ถ้าแพมันลอยมาเนี่ยให้ข้ามไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่มาเนี่ยให้วิ่งเก็บรอบๆก่อน หลังจากวิ่งจบนะครับ เราก็เอาของที่ได้เนี่ยครับไปคราฟของที่บ้าน คราฟยา คราฟระเบิด คราฟของใช้ จบแล้วนะครับกับคลิป ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ